ตอนนี้เราอยู่ที่ Ocean Marina Yacht Club นะ เราจะไปขึ้นเรือมากับเพื่อน อีคุณนายอีคุณนาย แหมเด็กๆนะ อันนี้คือเพื่อนสมัยเอแบกเลย 20 ปี อ่ะ วันนี้กล่าวว่าได้ปลาไหม
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เรือนะ <laughs> นี่เอาม้ามาเด็กๆก็นี่ไง ไปเดี๋ยวเราขึ้นเรือกันนะครับ เสียกาเสียปีมาด้วย ไป เรือเราอยู่ลำนี้ เรือเราลำนี้นะครับ เดินตามไป แล้วก็กำลังจะเดินขึ้นเรือนะครับ ก็เรือชื่อเอลซ่าเป็น Princess 62 ของจริงๆเป็นของผู้ปกครองที่โรงเรียนลูก แต่ <laughs> เราไม่รู้กันเลย แพงกว่าปกติเลยเพราะจองผ่านเอเจนต์นะฮะ แล้วก็เรือลำนี้เพิ่งจะเปิดให้เช่าก่อนนี้เป็น private มาตลอดนะครับ นี่ก็ถึงแล้วเนี่ยถึงเรือแล้วเนี่ย มีดิงกี้ด้วย ครับเรือลำค่อนข้างใหญ่นะครับ เราขึ้นไปลำนี้โอเค โอ้น้ำใสทีเดียวนะฮะอันนี้อากาศดี เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือกันแล้วนะครับผม มี เอ๊ะมีเจ็ตสกีให้ป่ะ
เดี๋ยวเจ็ตสกีจะตามไปที่เกาะ
อ๋อ เดี๋ยวตามเดี๋ยวเขาตามไป
เดี๋ยวจะไปเล่นที่เกาะล้าน
เล่นที่เกาะ ค่อยเดินนะลูกไอ้หน้า
ถอดรองเท้าใส่กล่อง
ถอดรองเท้าใส่กล่องนะครับ รองเท้าใส่กล่องไป โอเค
น้ำใส่กล่องเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือกันแล้วนะครับ เข้าไปบนเรือนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับอันนี้เราเข้ามาในซาลูน เข้ามาในซาลูนแล้ว สวัสดีครับ นี่เราพาทัวร์ก่อนนะฮะ เป็นอ๋อลืมไปเป็น Azimuth โทษทีไม่ใช่ Princess นะครับ นี่เราก็พามาชมเรือก่อนนะครับ อันนี้คือห้อง guest นะฮะ นี่ห้อง guest โอเค ก็มีห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่นี่ มี shower แยกด้วยโอเค เป็นเรือค่อนข้างใหม่นะผมว่าเหมือนเขาก็เพิ่งเปิด private ให้เช่านะครับให้ charter นี่ห้องน้ำอีกห้องหนึ่งอันนี้ก็เป็นห้อง ห้องเล็กนะครับอีกห้องหนึ่ง ส่วนห้อง master ข้างล่างน่าจะล็อกไว้ เย่วันนี้เราขึ้นเรือมา15คน ถ้าไม่ถึง13คนนะครับ แล้วก็มี upper deck ข้างบนอีก โอเคเดี๋ยวเขาเตรียมอาหารถ้าร้อนก็อยู่ข้างในกันก่อนนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวขึ้นไปดู upper deck ข้างบนกัน
3 2 เตรียม1ครบครับโอเค
ขึ้นไป upper deck
ขอดู
เดี๋ยวโปรแกรมคือช่วงเช้าจะไปเกาะสาม
ครับได้ครับผมตรงไหนมีปลาไปตรงนั้นฮะ
แล้วก็ช่วงเที่ยงก็จะมาเล่นเจ็ตสกีแถวเกาะเล่นสไลเดอร์
ได้ ได้ เราขึ้นไป
พ่อถ่ายรูปซิ ตรงเนี้ย เอาพี่เอ็มมา
ขึ้นมาข้างบนนะครับ อันนี้คือ flybridge นี่เรียกว่า flybridge นะ flybridge คือข้างบนเอาไว้คุมเรือนะครับ
เฮ้ย
ที่เห็นนี่คือสไลเดอร์นะเด็กๆมีสไลเดอร์อยู่นี่
ที่สไลเดอร์ลม
ใช่สไลเดอร์ลม โอเค เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ ตอนนี้เราออกเรือแล้วนะครับ เราจะออกเรือแล้ว ก็เดี๋ยว นี่มี dinghy ให้แล้วเดี๋ยวเจ็ตสกีไปรับอีกทีนึงไปกับผมปะเนี่ยพี่ ไปด้วยพี่ชื่ออะไร
ชื่อแบงค์ครับ
พี่แบงค์โอเค เดี๋ยวน้องแบงค์ไปกับเราด้วย เราไปดู หน้ากันนะครับ วันนี้อากาศดีครับสดใสทีเดียว ฮัลโหล เดี๋ยวก็ออกมาอาบแดดกันข้างหน้า กัปตันของเรานะครับกัปตันอะไรครับ กัปตันหน่อยสวัสดีครับ ออกเรือแล้ว ตอนนี้เราก็กำลังจะลงนี่เราจอดเรือแล้วนะฮะ เห็นได้ปะ เรากำลังจะจอดเรือนี่จอดเรือแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะลงเล่นน้ำนะครับ แพลตฟอร์มลงน้ำแล้ว แล้วก็ ตอนนี้กำลังจะทำสไลเดอร์อยู่ข้างบนแล้วก็สระว่ายน้ำนะครับผม กำลังทำกันอยู่รอสักครู่ หลังจากกินข้าวกันเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็เอาเรือดิงกี้ลงนะครับขี่เล่นแล้วเดี๋ยวเจ็ตสกี ก็ตามมา อันนี้เรากำลังกางสระน้ำนะครับ เดี๋ยวกลางสระน้ำ โทษครับ
เดี๋ยว กดเครื่องแล้ว
ระวังขยะกับเชือกหน่อยนะครับ
ฉลามครับ เดี๋ยวครอบครัวเราก็จะลงกันแล้วนะฮะ ไปแล้วดิงกี้ไปแล้ว
ลืมถ่ายรูปเลย
เอาถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ตอนนี้ก็ กำลังทำสระน้ำอยู่นะฮะเอาลมก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็ทำสไลเดอร์ข้างบนต่อนะครับเดี๋ยวเราก็จะเล่นน้ำอยู่ประมาณแถวๆนี้นะฮะ เราเล่นมี banana boat ด้วย ส่วนฝั่งนี้ก็เป็น dinghy ที่เรา ออกไปนะครับ ข้างล่างน้ำใสทีเดียวปลาเยอะครับ สระน้ำเราเห็นเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ
ไม่อยากเล่นเรือกล้วยอะพี่เรียกได้ไหม พี่เรียกให้เลยเฮ้ยเอ็ม
ตอนนี้เราก็เล่นกันเสร็จแล้วนะเต็มคราบ3 ชั่วโมง นี่เก็บสไลเดอร์เก็บสระแล้วนะครับ อันนี้ เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วแต่ว่าจากเนี้ยเราจะกลับที่ฝั่งก็ใช้เวลาที่20 นาทีเองก็แป๊บเดียวนะครับ นี่แดดกำลังสวย ทุกคนมานั่งกันอยู่หน้าเรือนะฮะ ก็นั่งเล่นหน้าเรืออากาศเย็นไม่ร้อนนะครับ
มองตรงๆหน่อยนะ มองไปทางซ้ายหน่อย
ฝรั่ง โอ้ โอ้โห balance ดีมาก ก็ตอนนี้คือสภาพ รวมๆนะครับของวันนี้ ของเกาะล้าน ก็จะมีเรือหลายลำมาจอดนะครับเพราะเนื่องจากเกาะหลายๆเกาะในแถบนี้ปิดหมดนะครับ เราก็เดินทางกลับแล้วนะครับผม พระอาทิตย์ตกพอดีสวยงาม ไปดูข้างหน้ากัน วันนี้ถือว่าคลื่นลมดีมากครับ ลมไม่ค่อยลมดีคลื่นไม่ค่อยแรง สบาย ดูนะเด็กๆถ่ายรูปเล่นกันอยู่ข้างหน้านะครับ สนุกสนานทีเดียว เราคิดว่าใช้เวลาประมาณสัก20 นาที ก็คงถึงที่ ปอร์โตฟิโนนะครับ อากาศดีมากลมดีด้วยครับ นี่เราก็8 ชั่วโมง นะครับออกมาจากฝั่งเล่นเรือล่องเรือกันนะครับผม ค่าเช่าทั้งหมดเนี่ย8 ชั่วโมงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ130,000 บาทนะครับ ก็ถ้ามาเยอะๆหารกันก็โอเคนะผมว่าก็สนุกดีแล้วก็เรือมีห้องน้ำมีห้องอาบน้ำมีทุกอย่างครบครันมีอาหารมีอะไรครบถือว่าโอเคครับแล้วก็มี snorkel มีเรือ dinghy มีเจ็ตสกี โอเค เด็กๆมาครับผม สนุกไหมลูก
สนุกค่ะ
มีง่ายสนุกไหม สนุกไหม
สนุก
สนุกปะ
สนุก
เอวาสนุกไหม
สนุก
โอเคสนุกไหมคะ เด็กๆสนุกไหมโอเค
สนุกค่ะ
ถามว่าเด็กข้างหลังอ่ะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวพบกันที่ฝั่งอันนี้คือบรรยากาศ เจ็ตสกีของเราก็ ตามกลับมาด้วยนะครับ วันนี้ก็ จบแล้วทริปของเรา เย้ มากันทั้งหมด สี่ครอบครัวนะครับผม ก็ถือว่าสนุกสนานแล้วก็ทริปถือว่าเป็นทริปปีใหม่แล้วกันฮะ หลังจากที่ไม่รู้ไปเที่ยวไหนก็ขึ้นเรือแม่งเลยดีโควิดซะ เจอกันครับบ๊ายบายเด็กๆบ๊ายบาย เจอกันครับสวัสดีครับ